น้องชาย พันลำวันนี้เราเจอกับเทพคามินนะ
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่116 เรามาเท่าไหร่พระเจ้า
ใช่ครับ 116.2ครับ
เกิดหยุดสองไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ตอนอยู่สอสมัยครับ
กี่ไฟต์แล้วสอนสมัยเนี่ย
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะ
ครับ
สองไฟต์หลังได้ชนะกี่ครั้ง
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ชนะ หนึ่งแวนหนึ่งล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
116นะครับ
เราประเภทยังไง
เข่าครับ
ไอเนี่ยคุณจะชกเห็นไหมสไตล์ไง
น่าจะหมัดหรือเปล่า
หมัดนะตอนนี้เราชกมวยกี่ร้อยได้
100 200ได้ครับร้อย
สามไฟต์หลังนี่ชนะกี่ไฟต์ชนะหนึ่งหรือชนะสอง
ชนะหนึ่งครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
น้อยปล่อย55ครับ
คุมไหมเรานี่คุมไหม
ผมครับ 3 กิโล
กี่โลได้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชิญนะวันนี้ทู
วันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม ชื่อเพชรอะไรเทพคะ
เทพคามินธนพลรีสอร์ทครับ
วันนี้เราเจอกับพันลำ
ใช่ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
116 ปอนด์ครับ
วันเช้ามาเป็นไงมั้ง
มาเกินจุดเจ็ด 0.7 ครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
ครับ
ไปซ้อมอยู่ไหน
ตอนอยู่สระแก้วอรัญประเทศครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ได้แล้วรวมๆร้อยนะสามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ก็เยอะครับหลักร้อยครับ สามไฟต์หลังก็แพ้หนึ่งชนะสองครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ชกล่าสุดไม่ได้ชกที่กรุงเทพครับชกที่
ต่างจังหวัดใช่ไหมไม่ต้องชั่งกันดิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวทนี่เป็นไงต้องคุมไหม คือ
ก็พอดีครับ
คุมกี่โลได้
คุมประมาณ4 โลครับ
ของเราประเภทยังไงฝีมือหรือเข่า
ก็เดินครับ
เดินเนี่ย
เดินชนครับ
ของพันลำนี่เห็นไหมเขาประเภทยังไง
ก็เข่าเดินชนเหมือน
คล้ายๆกันรูปร่างเนื้อตัวพอๆกันมั้งเขาได้ลอยหน่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปทีอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องทางฉะเชิงเทราและสระแก้วชาวแปดริ้วฝากเชียร์ด้วยนะครับ
โอเคขอโชคดีครับผมขอโชคดีครับ
จะทำให้เต็มที่